สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ New Yaris ATIV เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นะครับ และคันนี้ครับเป็นเกรดรุ่น GR Sport เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ซึ่งคันนี้จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของชุดแต่งรอบคันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างหลักๆแล้วเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Yaris Cross 1.5 Hybrid นะครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งจะแตกต่างกับ HEV Premium เกรดรุ่นนั้นเนี่ยจะอยู่ 29.4 นะฮะ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์อย่างที่ได้เห็นเลยนะครับว่าตัวชุดไฟหน้าตรงนี้เนี่ยครับ จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากโฉมเดิมนะ จาก 1.2 ไฟยังเหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยก็คือชุดแต่งด้านหน้านะครับ หน้ากระจังดีไซน์ใหม่นะครับเป็นดีไซน์รังผึ้งแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับ ตรงช่องลมตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับคล้ายๆกับตัว GR Yaris เลยนะครับในเรื่องของรูปร่างด้านตาด้านหน้า ถือว่าออกแบบมาได้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแน่นอนนะครับ สายซิ่งเนี่ยชอบแน่นอนเนาะ จะต้องมีโลโก้ GR อยู่นะครับพลาดไม่ได้นะเกรดรุ่น GR มีทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์กะระยะคู่หน้ามีมาให้กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ ด้านหน้าประมาณส่วนของตัวล้อนะครับ จะสังเกตได้ว่าดีไซน์จะเป็นแบบใหม่เฉพาะ GR Sport เลย แล้วก็จะเป็นล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับ เป็นแบบ 5 รูร้อยแล้วนะฮะจะแตกต่างจากตัวเครื่องยนต์เบนซินที่เป็น 4 รูร้อยนะครับ ตัวล้อแม็กก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นดิสเบรก4ล้อ ระบบความปลอดภัยเนี่ยก็มีครบอยู่แล้วในเรื่องของการเบรก ABS EBD BA อะไรต่างๆนะฮะมันเป็นรุ่นท็อปมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ต้องบอกว่าตัว GR เนี่ยสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์มีมาให้แล้วนะครับผมสเกิร์ตก็จะเป็นชิ้นงานนี้แปะไปเลยนะครับผมอ่ะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกรดรุ่น GR ช่วงล่างจะไม่เหมือนกับตัว HEV Premium ก็คือจะเป็นการปรับเซต ช่วงล่างมาใหม่หน้าหลังเนี่ยความแข็งของโช้คสปริงเนี่ยจะมีความแข็งมากขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ย feeling มันจะต่างกันชัดเจนนะครับ HEV จะเน้นนุ่มนวลแต่ตัว GR จะเน้นขับสนุกครับผมขยับมานะฮะ กระจกมองข้าง รุ่นนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็มี Blind Spot Monitor มีกล้องรอบคันอะไรต่างๆ ครบนะครับผม อีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัว GR เช่นกันเนาะตัวรถนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี คันนี้จะเป็นสี two-tone ขาวมุกหลังคาดำนะครับ สีนี้นะครับบวกเงินเพิ่ม 12,000 บาทนะครับ ซึ่งสีนี้จะเป็น